เอามือตบๆแล้วเอาเตารีดมา ปืดก่อนไม่ได้นะคะต้องอย่างนี้ก่อนนะเวลาอัดผ้ากาวอ่ะ ต้องตบๆแบบนี้ก่อนนะ ก่อนจะไถได้ เบาๆก่อน อันนี้เป็นแบบไอ้น้ำแต่ถ้าไม่ใช่ไอ้น้ำมันมันต้องมันต้องใช้ ฉีดฉีดฟุบๆอย่างนี้นะ พอมันตบได้แล้วเราก็เริ่ม เริ่มไถได้เนาะ ไถม้วนๆอย่างนี้ได้ เบาๆก่อน ให้มันแน่นก่อนพอแน่นเสร็จแล้วก็กดได้เลย มันจะแน่นเปี้ยเลยนะถ้าเราอัดเองอ่ะเราจะอัดได้แน่นมากๆ ตอนนี้มณฑาก็ไถแล้ว ไถจนแน่นนะ เวลามันแน่นเห็นไหม มันเอาไม่ออกเลยนะ มันขยี้ก็ไม่หลุดเลยนะต้องเอาแบบขยี้ไม่หลุดนะ อันนี้อัดผ้ากาวผ้าไหมนะคะอย่าลืมนะคะทุกคนก่อนที่จะ มาอัดผ้ากาวนะคะต้องรีดผ้าให้เรียบร้อยไม่ให้เป็นรอยเลยนะคะ มันจะหดมันจะอะไรก็ตอนรีดนั่นแหละค่ะเพราะว่ามันเป็นไอ้น้ำ เนี่ยรีดกันขนาดนี้เลยนะแต่ละผืนที่มันทารีดนานมากนะเป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงเลยนะเพราะว่าต้องการให้มัน เหมือนกับว่ามันแทบจะละลายเข้าไปอยู่ด้วยกันในเนื้อผ้าน่ะ ตามขอบขอบนี่ก็ต้องเน้นเนาะ เผื่อใครเข้ามาดูนะคะเอาวิธีตรงนี้ไป ทำได้นะคะ แต่ก่อนพี่มณฑาก็อัดไม่เป็นนะผ้ากาว ไม่เคยอัด มันจะเรียบ ผ้าผ้ารองมันคนละสีจะได้มองเห็น นี่เห็นไหมมันจะเรียบแบบนี้เลย แล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปนะ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็อัดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเลื่อนไป ค่อยๆตบลงมา ค่อยๆขยับ แล้วค่อยๆจัด ตบลงมา เพราะผืนมันใหญ่เราก็ค่อยๆทำ ค่อยๆตบทำลงมาเรื่อยๆ ถ้ามันเสร็จเรียบร้อยอีกด้านหนึ่ง เราก็จะต้องมารีดด้านนี้ด้วยนะคะ พอเราเสร็จหมดใช่ไหม ถ้ามันเสร็จหมดแล้วเราก็จะมารีดด้านนี้อีกเนี่ย รีด รีดด้านนี้มันจะเรียบ ถ้าพี่มณฑาอัดเองรับรองว่าไม่ร่อน นี่เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูตรงนี้มันจะชัดกว่า เนี่ยเรามือแบบขยี้แบบเนี้ย ก็ไม่ออก ขยำก็ไม่ออก อะไรก็ไม่ออก เพราะว่ามันอย่างดีเลยนะ อย่างแน่นเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นวิธีอัดผ้ากาวผ้าไหมของพี่มณฑานะคะ ซึ่งเทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ วันนี้พี่มณฑาก็มาแนะนำนะคะ เพื่อนๆนะคะ อัดผ้ากาว ก่อนอัดอย่าลืมนะคะ ต้องรีดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ เอามาวางผ้ากาว อัดให้ละเอียดแน่นแบบนี้นะคะ ต้องตบๆๆก่อนนะคะ ไม่ใช่ไถไปเลยนะ มันจะย่นนะคะ นี่นะคะ เป็นวิธีอัดผ้ากาวของพี่มณฑานะคะ ทุกคน แบบนี้นะ